สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราสองคนนะคะโอ้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง N36
N36
วันนี้เราสองคนก็มาอยู่กันที่บุญถาวรสาขารัชดาค่ะ กลุ่มสุขภัณฑ์ของบุญถาวรรัชดาจะอยู่ที่ชั้น 3 ขึ้นบันไดเลื่อนมานะคะ วันนี้เราทั้งสองคนจะพามาเจาะลึกเรื่องสุขภัณฑ์กันค่ะ ก็เน้นไปที่ชักโครกเลยนะคะ ในคลิปก่อนหน้าเนี่ยก็มีพาไปชมแล้วรอบนึงแบบคร่าวๆ สามารถตามไปชมได้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างค่ะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนนะคะมา survey ดูรอบๆก่อนนะคะ ว่าคร่าวๆเนี่ยเขามีสุขภัณฑ์แบบไหนบ้างค่ะ แล้วเดี๋ยวมาเจาะนะคะ ตัวที่น่าสนใจกันค่ะ หลักๆเนี่ยเขาก็จะแบ่งตามแบรนด์ให้นะคะ อย่างเช่นรุ่นนี้ 82,390 บาทของ American Standard ค่ะ แต่ทีนี้อ่ะเราสองคนอ่ะชอบความบางค่ะชอบความแบบเนี้ยตรงเนี้ยบางๆ แล้วก็ชอบ V shape คือก่อนจะมาดูพวกสุขภัณฑ์นะคะ ต้องตกลงกับตัวเองก่อนนะว่าความต้องการมีอะไรบ้าง
ก็สำหรับตัวผมจะชอบแบบบางแล้วก็ความหนาตรงนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่
แล้วก็ไม่ชอบแบบเหลี่ยม
เวลานั่ง เราจะนั่งสบาย
ค่ะ
นะครับ อีกอันที่เราก็คือต้องคำนึงก็คือระยะเหลือของ เขาเรียกขอบก้นของเรากับพื้นที่ระหว่างตรงนี้ครับ มันอาจจะต้องดูนิดนึงบางคนชอบบางคนไม่ชอบนะครับ แต่เนี้ยผมรู้สึกนั่งแล้วแบบโอเคมันชิดพอดี
ใช่ค่ะ
เวลาเราฉีดน้ำน้ำมันจะได้ไม่กระเด็นขึ้นหลัง ก็แล้วแต่คนชอบ
ใช่ค่ะ คือชอบมากเลยเวลาเป็น V shape แล้วก็ไม่ใช่ทรงเหลี่ยม แล้วก็บางนิดนึง
ใช่ แต่เสียอย่างเดียว เป็นแบบกดข้างบนเราไม่ค่อย
ตัวนี้ อันนี้
ประทับใจแบบนี้เท่าไหร่ แต่ฝาเขาอะ โอเคเลยนะ
ทรงสวยนะดีไซน์ดี
คือดีไซน์แบบเป็น V shape แล้วเป็นแบบเขาบอกว่าเป็น Double Vortex Double Vortex หมายความว่าการ flush น้ำของเขาเนี่ยเขาจะเป็นแบบการ flush สองทิศทางก็คือมีน้ำวนอย่างนี้รอบหนึ่งแล้วก็มีน้ำวนปล่อยออกทางนี้รอบหนึ่งต้องมาดูทางนี้
ก่อนจะมาเลือกชักโครกก็ควรจะตกลงกับตัวเองก่อนนะคะ ว่าชอบนั่งแบบไหนเพราะว่าแบบเขามีเยอะมากๆเลยนะคะ อันนี้คือของ American Standard
อันนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมราคา 34,900 บาท เป็นแบบ e-ride แล้วก็เขาจะมีตัวรีโมทมาด้วย ซึ่ง ต้องบอกเลยว่าผมเห็นในโครงการบ้านจัดสรรเยอะมากๆนะครับตัวนี้ เป็นรุ่นท็อปของเขาเลยก็เรียกก็ว่าได้นะ แล้วก็ ฝาก็เปิดมีระบบฝารองนั่งที่เป็นแบบอุ่นด้วยนะครับ
นั่งแล้วอุ่นอุ่นก้นค่ะ
ใช่ ขาวัสดุขาจะเป็นสแตนเลสนะครับ ก็คือจะไม่เป็นสนิมแน่นอน นะแบบนี้
แต่ตรงนี้จะหนานิดนึงนะ ความหนาของตัวตรงนี้ค่ะ
ใช่ ก็แล้วแต่คนชอบมนหรือเปล่า
ใช่
อีกอันหนึ่งก็คือ ด้านหลังขอบเขาคือจะไม่ได้ตัน เขาจะมีบ่าตรงนี้ ที่ไม่ให้น้ำมันซึมเข้าไปข้างใต้นะครับ เพราะฉะนั้นน้ำก็จะไม่คาอยู่ด้านหลัง
ส่วนตรงนี้เป็นโซนของแบรนด์โตโต้นะคะ เขาก็จะเป็นแบรนด์จากญี่ปุ่น ดังนั้นเนี่ยเขาจะมีความเรียบ มีความมินิมอลนะคะ แต่ว่าใส่ใจถึงความสะอาดเป็นหลักเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะให้ชมตัวนี้นะคะ เป็น best seller เลยค่ะ ราคาอยู่ที่ 15,010 บาทนะคะ แต่นี่ก็ไม่ใช่รุ่นที่เราโหวตนะคะ ที่เราโหวตเนี่ยเป็นรุ่นไหนเดี๋ยวมาชมกันค่ะ
เรามาดูชักโครกกัน บอกเลยว่าเราแอบเดินดูกันมาละ แล้วก็แบบมีตัวในใจแล้ว นี่
โอเคสำหรับตัวนี้นะครับก็จะราคา 18,900 บาท ตอนที่เราซื้อเนี่ยเราก็จะต้องมีใบสเปคแบบนี้นะครับ
นี่ค่ะ
เอาไว้สำหรับให้ช่างทำการติดตั้งนะครับผม ซึ่งเขาก็จะบอกระยะความสูงนะครับของชักโครกหมดเลยนะครับ
ใช่ หรือว่าคือเขาบอกว่าสามารถไป search ใน YouTube ได้นะคะ Installation Total
ใช่แล้วชักโครกตัวนี้ที่เราเลือกก็จะดีอย่างตรงที่ด้านหลังของเขาจะเป็นแบบปิดไปเลยจะไม่มีช่อง เพราะฉะนั้นน้ำจะไม่เข้าไปอยู่ด้านในชักโครกนะครับ จะไม่เหมือนแบบนี้ แบบนี้จะเป็นมีน้ำขังอยู่ด้านในได้นะครับ อีกอันนึงจะเป็นฝาทรงตัว V
เป็น V shape ค่ะ
เป็น V shape นะครับ แบบนี้ แล้วก็ระบบด้านในของเขานะครับ คุณผู้ชมลองสังเกตเวลาที่เราถ่ายหนักจนเกินไปเนี่ย มันก็จะมาเปรอะบริเวณนี้ คราวนี้เขาจะมีรูที่น้ำออกมาจากตรงนี้ เพราะฉะนั้นมันจะล้างเป่าตรงนี้ออกไปหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีอีกรูหนึ่งซึ่งอยู่ตรงนี้ นอกจากนั้นจะมีรูตรงนี้อีกไว้สำหรับดูดเป่าออกตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจะมีอยู่3รูด้วยกันนะครับ อันนี้เรียกว่าเป็นระบบทอร์นาโดเจ็ตของเขา
หลักๆเลยอะค่ะที่โหวตรุ่นนี้เนาะเพราะว่านั่งสบายมาก คือตรงเนี้ยพอดีแบบพอดีมากมาลองนั่งกันได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราจำเป็นต้องเลือกนอกจากระบบแล้วนะคะ ก็คือตรงนี้อยากจะได้กดด้านข้างเพราะว่าถ้าหันหลังก็คือปวดหลัง
บางคนเขาอาจจะชอบแบบนี้นี่เขาจะชอบกดด้านหลัง
ใช่ก็จะมีอีกแบบหนึ่ง
ซึ่ง ด้านหลังก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ดีนะครับ จะมีแบบกดถ่ายเบาถ่ายหนักนะครับ หรือจะกดพร้อมกัน
น้ำก็จะเบาจะหนัก
ก็ ที่เขาจะเขียนตรงนี้เป็น 3/4.5 ก็อันนึงคือ 3 ลิตร อีกอันนึงคือ 4.5 ลิตรนะครับ จะกดคู่กันก็ได้
ค่ะ
ประมาณนี้ ก็แล้วแต่คนชอบ
อ๋อมีอีกอย่างหนึ่งแม่บ้านอย่างเราเลือกก็คือนี่ค่ะตรงนี้เอาทึบๆไม่งั้นอะเวลาล้างมันจะลำบากเราจะต้องแบบเอาหัวชะโงกเข้าไปเนี่ยถ้ายิ่งตรงนี้ยิ่งลึกอะค่ะยิ่งต้องชะโงกเข้าไปล้างลึกนี่ก็เลยเลือกแบบทึบแบบนี้นะคะ
เลือกชักโครกควรจะลองนั่งนะคะ นั่งตัวนี้แล้วก็ไปนั่งตัวอื่น แล้วก็วนมานั่งตัวเดิมใหม่ เพื่อให้รู้ว่าเราเนี่ยถูกใจรุ่นนี้จริงๆหรือเปล่าค่ะ และอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องคำนึงถึงนะคะ ก็คือเรื่องอะไหล่ค่ะว่าตัวไหนส่วนไหนนะคะ ที่มีโอกาสที่จะเสียได้ในอนาคต มีอะไหล่เปลี่ยนง่ายไหมแล้วก็ราคาสูงหรือเปล่าค่ะ ซึ่งรุ่นนี้ก็จะเป็นยางกลมๆนะคะ ที่มีโอกาสที่จะเสื่อมง่ายหน่อยนะคะ ราคาเนี่ยอยู่ที่หลักร้อยค่ะ และด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็เขาเคลมว่าเป็นการลดเรื่องกลิ่นอับกลิ่นเหม็นด้วยค่ะ เพราะว่าที่เราบอกว่าน้ำไม่ขังนะคะ ก็ทำให้ไม่มีกลิ่นตามไปด้วยค่ะ รวมไปถึงเรื่องการติดตั้งนะคะ
คือมันจะเป็นลักษณะของตัว L shape L shape จะยึดติดลงกับพื้นก่อน
ครับ
L shape ยึดติดลงกับพื้น
โอเคที่ท่อที่ของฝังสลีปไว้
แล้วก็ ชุดนี้ ใช่แล้วตัวนี้ก็จะเป็นล็อกแบบนี้ มันจะพอดีเป๊ะในส่วนของท่อเซรามิกมันจะยื่นลงอย่างนี้
ก็ไม่ทันตอนแรกว่าจะประมาณนั้นแหละคุยกับไอ้น้องหยัด
โอกาสที่
จากนี่หาผนัง 30.5 แต่ชักโครกเราจะเป็นมันจะรูนี้พอดี
ใช่ ใช่พอดีเป๊ะเลย
เรื่องการติดตั้งนี่แหละค่ะ เป็นเหตุผลที่วันนี้เราจะต้องมาขอใบสเปค เพื่อให้ช่างนำไปเตรียมท่อ ให้พร้อมสำหรับการติดตั้งชักโครกรุ่นที่เราเลือกค่ะ
ยึดลงบนท่อ
อืม
ตัวนี้ยึดลงนี่
อืม
fix น็อตปึ๊บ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 คือจบ
แต่ไม่มีพวกอะไรนะ
ม
ยางจีระบงจระบี
ให้ มีให้ครบชุดไม่ต้องไปใช้อุปกรณ์นอกในการติดตั้ง
คือเขา โอเค
แล้วมีให้ยกชุดเลยที่เป็นตัวพาราฟิน
อ่าใช่ครับพาราฟิน
ใช่แล้วมี อยู่ในห้องโน้นก็คือมีแว็กให้เหรอแว็กมันจะซีลใต้เนี้ย ซีลใต้เนี้ย
เป็นแบบกัน
ใช่ ใช่แว็กมันดีกว่าพวกที่เป็นใช่แว็กมันดีกว่าพวกที่เป็นตัวปูนซีเมนต์ขาวหรือว่าดีกว่าพวกที่เป็นกาวยาแนวเพราะแว็กในอุณหภูมิ60องศามันก็ละลายแล้ว
กันกลิ่น
พอมันเย็นใช่ป่ะมันก็จะเข้าไข่แล้วก็แข็งเหมือนเดิม
และข้อดีอีกข้อสำหรับรุ่นที่เราโหวตนะคะ ก็คือเขาสามารถเปลี่ยนฝาชักโครกได้ค่ะ ในอนาคตถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้แบบอัตโนมัติ ก็สามารถมาซื้อฝาชักโครกแบบอัตโนมัติ แยกชิ้นแล้วนำไปติดตั้งได้เลยนะคะ
กดอันนี้กดปิด
อ่า
นี่ก็จะเป็นอย่างนี้มาเลย
มันก็จะกลายเป็นอัตโนมัติ
เป็นอัตโนมัติ
อัตโนมัติใช่ที่ใช้ตามห้างสรรพสินค้าก็จะเป็น detail แบบนี้หมดเลย
แบบแยกชิ้นเนี่ย
ใช่พรีเมียม21อะไรพวกนี้ครับก็จะเป็นตัวสไตล์เป็นรุ่นแบบนี้หมดเลยทำความสะอาดแทนสายชำระเพราะว่าสายชำระเนี่ยจะเจอปัญหาก็คือแม้แต่เราเบาน้ำที่สุดแล้วเนี่ย มันก็ยังแรงอยู่บางทีฉีดปื้ดแล้วก็กระเด็นใส่ด้านบนเราหมดเนี้ย กระเด็นใส่ฝารองนั่งพวกนั้นไม่ถูกสุขลักษณะ ตัวนี้เป็น
อันนี้มันราคายังไงนะคะ
ก็คือราคาถ้าเป็นตัวเริ่มต้นนะครับตัดในส่วนของ dryer ออกเนี่ยอยู่ที่18,000
ถ้าไดเออร์ไปด้วย
แต่ถ้าเกิด ถ้า dryer ไปด้วยก็อยู่ที่21,000 แต่ถ้าเกิดเอารีโมทคอนโทรลตัดในส่วนของแผง
อืม
control ออกเริ่มต้นที่28,000ถ้ามีเซ็นเซอร์ก็44,000มีเซ็นเซอร์เปิดปิด
อ่า
auto flush อะไรพวกนี้
แต่เขาก็จะมีสายระยงระยางนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยซื้อไปติดตั้งทีหลัง ถ้าหากว่าเราซื้อรุ่นที่เป็นอัตโนมัติไปเลยในตัวนะคะ เขาก็จะไม่มีสายระยงระยางออกมาด้านข้างนะคะ แต่ว่าก็ต้องแลกกันกับราคาที่สูงขึ้นนิดนึงค่ะ อยู่ที่ประมาณ 40,000 ขึ้นไปเลยนะคะ อย่างเช่นเนี่ยตัวนี้ 68,560 บาท ก็จะเป็นแบบท็อปของรุ่นนี้นะคะ พร้อมรีโมทนะคะ นี่เขาเป็นแบบ washlet นะคะและรุ่นนี้นะคะ ฝารองนั่งอุ่นด้วยค่ะ แต่เรื่องของความนั่งสบายเรายังให้ตัวที่เราโหวตนั่งสบายกว่านะคะ แต่เขาก็ยังมีข้อดีอื่นนะคะ อย่างเช่นนี่ฝาเขาค่ะ เป็นระบบเซ็นเซอร์นะคะ
เขาจะมีเจาะด้านหลังไว้ให้เลย
อืม ใช่ค่ะ
ตอนนี้ นี่เขาจะเจาะข้างหลังไว้ให้แบบนี้เลย
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าเราแบบเราเลือกตัวเมื่อกี้แล้วในอนาคตอะเราอยากจะมาเพิ่มเขาอะ
เราก็สามารถเพิ่มได้ เพราะว่าขนาดแบบเดียวกัน
อ่า
แต่ว่าเขาจะไม่ได้เจาะไว้ให้
ใช่
รุ่นนี้ดีไซน์สวยมากค่ะ น้องเนี่ยโชว์อยู่ด้านหน้าเลยนะคะ แสดงถึงความเป็นตัวท็อปมากๆ แล้วก็ราคาของเขานะคะอยู่ที่ 215,820 บาทค่ะ
พิงไม่ได้
นี่นะคะอันนี้คือตัวท็อปเขา
โอ้ยฝาอุ่น แต่ว่าพิงไม่ได้ไง
อืม
คนที่ชอบพิงนี่คือหมดสิทธิ์เลย
ใช่แต่ทรงสวยมาก
มาชมชักโครกรุ่นที่มีรีโมทกันบ้างดีกว่าค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นแบบสัมผัสเนาะ แล้วก็สามารถปรับได้ค่ะว่าจะชอบน้ำเบานะคะ หรือว่าน้ำแรงนะคะ และปรับได้หลายระดับด้วยค่ะ นี่เลยค่ะ น้องเนี่ยเขายังมีฝาชักโครกนะคะ เป็นระบบเซ็นเซอร์ด้วยค่ะ ราคาของตอนนี้นะคะอยู่ที่ 97,010 บาท พร้อมติดตั้งฟรีค่ะ เมื่อสักครู่เป็นแบรนด์ทางฝั่งญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้เรามาดูกันที่ American Standard กันบ้างนะคะ ที่บุญถาวรสาขารัชดาหมวดสุขภัณฑ์วันนี้นะคะ เราประทับใจน้องพนักงานทุกคนที่เราเจอเลยค่ะ ทุกคนนะคะ พร้อมที่จะให้คำแนะนำข้อมูลแน่น แล้วก็ไม่มีการฉากสีหน้าด้วยนะคะ ตรงนี้เนี่ยทำให้เรามีความสบายใจที่จะนั่ง ที่จะลอง แล้วก็ทำให้เราได้เลือกในสิ่งที่เราชอบจริงๆค่ะ
มาเดี๋ยวเรามาดูตัว นี่ค่ะตัวที่เราโหวตของแบรนด์นี้กัน นี่
ตัวนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ 18,000 กว่าบาทนะครับผม ซึ่งเป็นรุ่นแบบ V shape เหมือนกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมลองสังเกต ผมจะชอบแบบฝาเต็มแบบนี้ ไม่ชอบให้มันมีเว้าข้างหลังนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือฝาจะต้องแบบสลิมนิดนึง
ใช
แล้วก็เป็นแบบ soft close ด้วยนี่
่ ก็คล้ายๆกันกับโตโต้ที่เราโหวต
ถูกต้อง มันจะลงมาประมาณนี้ ฝาบนก็ soft เหมือนกัน
นี
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าแบบจะปิดแล้วมันจะ
่
เอ้ย คนที่อยู่ใกล้ๆตื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ระบบการชำระล้างเป็นแบบ Siphon Max ค่ะ
น้ำจะวน ตัวนี้ก็ดีนะ
เป็นแบบน้ำวนเนี่ยลังเลมาก2ตัวนี้คือโหวตทั้งคู่นะคะแล้วก็เป็นแบบกดด้านข้างด้วยนะคะนี่
มาชมด้านในของรุ่นนี้กันนะคะ
อันนี้มันก็จะเป็นแบบระบบ คือเวลาเรากดตัวนี้มันจะยกเดือยตัวนี้ขึ้น
อืม
น้ำมันก็จะลงไปข้างล่างปรึ๊บลงไปตรงนี้ แล้วตอนนี้มันก็จะมาน้ำมันก็จะมาเติมในลายตรงนี้ไหลออกเวลาเราเปลี่ยนก็จะมีตัวนี้ที่เสีย กับเปลี่ยนยางตัวนี้ที่มันจะอุดไม่อยู่
แล้วเราสองคนก็ได้มีอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ติดมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันเป็นของแบรนด์ Kohler ค่ะ คือเขามีคุณสมบัติที่ค่อนข้างตรงกับความต้องการของเรานะคะ เป็นฝาแบบเต็มนะคะ ไม่เว้าหลัง ด้านข้างทึบ แล้วก็กดน้ำด้านข้างนะคะ ราคาอยู่ที่ 16,900 บาทนะคะ ก็ราคาไม่ได้หนีกันกับ 2 รุ่นเมื่อสักครู่มากนักนะคะ อยู่ที่ความสบายในการนั่งแล้วค่ะว่าชอบตัวไหน แต่หากท่านใดชอบฝารองนั่งที่มีความเว้าด้านหลังด้วยนะคะ ก็จะเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ เป็นตัว best seller ของเขาเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าด้านข้างเนี่ยเขาก็จะมีความเว้าเข้าไปสักนิดนะคะ แต่ยังทำความสะอาดง่ายอยู่ แล้วก็เป็นแบบกดด้านข้างค่ะ ราคาอยู่ที่ 17,900 บาทค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเลือกชักโครกวันนี้
เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไร เดี๋ยวไปติดตามชมนะครับ แล้วก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะคะเวลาคลิปมาจะได้ขึ้นเตือนนะ
ครับ ถูกต้องแล้วครับ อย่างนั้นวันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อนเนาะ
สวัสดีค่ะ
อย่าเพิ่งปิดค่ะ มีแถมให้
อันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ของโตโต้นะครับผมที่จะเป็นเกี่ยวกับ วัสดุอุปกรณ์สำหรับ ผู้สูงอายุนะครับในการใช้การติดตั้งวัสดุเนี่ยหลากหลายรูปแบบนะครับ มีตั้งแต่หลักพันนะครับ อันนี้ 1,350 มีหลัก กลางพันก็คือ 6,700 เนี่ยตัวนี้ จะเป็นแบบยกได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นหลักหมื่นเลยเขาแบบ
หลักหมื่นอันนี้หมื่น
23,000ครับตัวนี้
เฉพาะอะไรอันนี้คือเฉพาะที่ยก
เฉพาะสแตนเลสตัวนี้อย่างเดียวครับ
23,000
23,000 อันนี้ 18,000ครับ
อืม
ที่นั่งอีก 9,000 เป็นแบบพับได้ แบบนี้
อ่าค่ะ
ก็คือเวลาเรายืนอาบน้ำเนี่ย จะได้แบบไม่เกะกะเลย
เก็บได้
ใช่เป็นแบบพับเก็บได้ ตัวนี้ 41,000 อันนี้วัสดุจะเป็นแบบไฮเกรดนิดนึง